ดพี่น้อง <laughs> ต่อไหม
จ้า
ผู้เห็ดปวก จักสิกินหยังเรามื้อแลงตอนนี้อยู่ตลาดสดนาแก อยู่ที่ตลาดสดนาแกนะคะ ปาดแมงแคงน้อย กินบ่แมงแคง
เอาไปทำอะไรกิน
ไปคั่วใส่เกลือซื่อๆนี่แล้ว อยากพุด อุ้ยหลายคัก ขอขายหลายเอาเข้ามา
กองไหน
<laughs> เอานี่เอากองนี้ละเอากองนึงจ้า จ่ายเงินก่อน อู้เห็ดละโงก ปาด
มื้ออื่นไปหาซื้อน้ำมัน
เข้าไปเก็บสิได้บ่ว่ามื้ออื่น
ได้มื้ออื่นมันกำลัง
เพราะว่าเฮาอันไปแต่เช้า พี่น้องอยู่ตลาดสดนาแก่แต่ว่ามา6 โมงแลง ค่ำแล้ว <laughs> หุ่นหลาย ของขายหลายขึ้นยังไงเดี๋ยวจะพายางไปทางพุนค่ะ มารอเบิ่งแนวกินแรงมื้อแรงค่ะฮอดแล้ว แต่ว่าตอนนี้อยู่ตลาดสดนาแก่ สะออน เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เฮ็ดเครื่อง เอาไปอันนั้นบ่เอาไปจี้แล้วป่นบ่ ทำแจ่วบ่
ต้มยำเลย
ตัวสีต้มยำ
ร้านให้ดูต้มยำ
เฮ็ดให้แม่ตัวบ่
เออ
เออ เอาทำไม
โลละเท่าไหร่คะ
150พี่น้องเบิ่งเฮ็ดเครื่อง ผักบงอันนี้คักคัก ของขายหลายหลายที่กันเด้ตลาดสดนาแก่ของป่าก็หลายค่ะ ได้หยังกินแรงแม่ เอาหยังมากินแรง
กินยังบุ
<laughs> เป็นตะกึดยากกระดอคุณนายว่าสิเอาเฮ็ดเครื่องเมื่อต้มยำนี่เลือกเอาเลือกเอา ปักแตงก็ใหญ่ ผักก็หลาย <laughs> ได้หยังบุได้แมงแข้งไปคั่วแล้วอยากแมงแข้ง หาแนววันลงวัดมื้ออื่นก่อน ถ้าสิได้หยังไปลงวัด มื้ออื่นสิพาพี่น้องขึ้นอันไปอันวัดผู้ เอามากอย่างแหน่ ของเยอะแยะเลย เอาบักส้มโอ เอาหน่วยเดียวนี้บ่ เอามากอื่นนำ มักส้มโอไปลงวัดพี่น้อง ผลไม้เยอะแยะ ไปลงวัด ใช่ป่ะพี่น้องขึ้นวัดผู้มืออื่นนะ เอามากอะไร เอามากสาลีบ่ มักสาลีมักแอปเปิล มักแก้วมังกรจังสิ
ถ้าเพิ่นยังบ่สั่นมันจะปะไว้ได้หลายมื้อ
จ้า เอาเลยแม่เลือกเลย อันนี้ค่ะ อันนี้อาหารถุงแกงแบบสำเร็จรูป
ครับผม
ถ้าสิเอาแบบนี้มากินแรงสวัสดีค่ะ
จ้า
นักร้องมา
พอดีเดย์ของหวาน
นักร้องนี่บอย บอยศิริชัยนี่เหรอ
ค่ะ
ปิดวงแล้วเปล่าครับ
ปิดแล้วค่ะ หน้าฝนปิดวงค่ะ
ส่วนผลไม้
สลัด มีสลัดด้วย
สลัดลาว สลัดลาวไม่มียามนี้นะเนาะตา
ไม่มีครับหน้านี้นะ ต้องมีเป็นหน้าหนาวครับผม ครับ
นี่ปากหม้อด้วย
เอาหนึ่ง
10 บาทเองครับ 10 บาทเองไม่แพง
เอาสี่กล่องเลยค่ะ
เอาสี่กล่องเนาะ
สิมาซื้อกินแต่เจ้าของยังไง
เอาสี่กล่อง
แม่ก็ได้ เอากล่องหนึ่งเพิ่นเอามาสิกินผู้เดียว ข้าวเกรียบปากหม้อ
สี่กล่องเหรอ
สี่กล่องค่ะ
ราดไหมครับ
ปากหม้อเจ้าอร่อยค่ะ อยู่หน้าโรงเรียนนาแกผดุงราษฎร์นะคะ สี่กล่องค่ะ ได้แล้ว เออ กินลงไป
55 ครับ อันนี้ 55
ค่ะ นี่ข้าวเหนียวหมูปิ้งนาแก นี่เด้ ร้านตำป่าก็มี แกงถุงก็มี นี่เด้ เอาได้ไหม
ได้เลยครับ
โอ้ หลายอย่างแฮง กินหยัง เอาได้
ลาบเป็ด ผัดเผ็ดหมูป่าครับ
นี่เยอะ
ไก่ใต้น้ำ คั่วกลิ้งไก่ครับ
ไก่ใต้น้ำ คั่วกลิ้งไก่
มา มา ของมันจะถือให้
ฮะ
ต้มยำต้มจืด
<laughs> มันเครื่องในตา นี่เฮาสิกินไก่ใต้น้ำ ถุงจักบาทจ้า
50 บาทครับ ไก่ใต้น้ำ
เอาถุงหนึ่ง ครับ เฮ้อ ท้องบ่ดี เอาเลยแม่อยากนะ เอาหยังอีก เอาแต่อันนี้แหละ อันนั้นมีแล้ว อยู่เฮือนมีแล้ว
เป็ดลาบปลาครับ
นี่เด้ นึ่งปลา เอาชุดหนึ่งค่ะ นึ่งปลา
เอาปลาสมุนไพรนะคะ
ค่ะ นึ่งปลา นึ่งปลา ในชุดผักก็มี แล้วก็มีแจ่วพร้อม มีของหวานพร้อม เยอะแยะ นี่แหละ แล้วก็กินอันนี้แหละวันนี้ <laughs> มาตลาดสดเราก็ได้ผลไม้นะคะ แล้วก็ได้ของไปลงวัด แต่ว่ากับข้าวเราจะไปซื้อแบบสำเร็จอยู่ทางสิเมือ อยู่นอกตลาดสด แล้วก็ได้เงาะ 1 โลกลับไปกิน แล้วก็ได้แมงแคงเมือคั่ว แล้วก็ได้เห็ดเฟือง บ้านนั้นเอิ้นเห็ดเฟือง เห็ดฟาง <laughs> โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย